ไม่ได้หมดแล้ว
โอเค นอนก่อนมืด
ไม่ได้กลัวได้แล้วเว้ย
วันนี้จะทำอะไรดีเนาะ
ยัง อันนี้ยัง
โอ้ ลุยเลยดีกว่า
ถอยเอ้
ลุยแล้ว
นี่เนาะ
ฮะ
อันเดียวใช่ไหม
เอออันเดียว
กดสองตัวแล้วอันเดียวอันเดียวนะ
เออ อันเดียว กดอันเดียว โอเค ว่าจะไปหาหนังวัวมาเพิ่มดีกว่า ว่าจะทำกรอบภาพใส่ไอเทม
วันแหละ หน้าตามันสวยกูก็เอาอ่ะ
ทำกล่องเพิ่มใส่ของ มาเลย
นี่เฮ้ยนักมวย
ของเทพแล้วฮะ
นักมวยมีนม
นักมวยมีนม
มีไงมีนมของเต้า
ผู้หญิงเนี่ย
อืมนักมวยต่อยกูนี่มา
<laughs>
อยากเป็นนักมวยมาต่อยกูนี่กูไม่กูไม่ใช่นักมวย
กระทืบ กระทืบคาดิน
ฮะ
เดี๋ยวเขากระทืบ
กูไม่เคยกลัว นักมวยมาต่อยกูนี่
เดี๋ยวเขากระทืบ
ร่วงอ่ะเจอกูอ่ะ
โอเค ตอนนี้ก็ไม่ต้อง
กูไม่ใช่นักมวยนะมึง
อ้าว โอ้ อืม อ้าว
ไปตะวันแดงไป
ไป
พี่หน่อยชวนไปวิจิตรตะวันแดง
พัง อนาคตก็พัง พังแต่อนาคต
โอ้แต่งรอกันทั้งนั้นเลยเนาะ
รอตรงไหนวะ
โต๊ะจะหล่อกว่าเขาอีก
โอ้โห
<laughs>
ไฟแรงด้วยโต๊ะอ่ะ
โอ้ไปแรงด้วย
อืมไฟแรงจริงดิ โต๊ะจะหล่อกว่าเพื่อนจริงดิ
โอ้เหรอ
อืมมีแต่สาวๆชอบนะ ตะวันแดงทั้งนั้น
แจ็คเอ้ยน้องกูทั้งนั้นเลย น้อง
เฮ้ย
แจ็คแม่งรู้ดี
รู้จริงๆดิ มีผู้ชายไม่เอา
เกาะเต็มตัว
ไม่ชอบผู้ชาย
มีเข็มทิศก็ไม่ต้องหลงแล้ว
นี่ไม่ได้
หาทางกลับบ้านได้เลย
แต่นั่นนี่ไม่ได้วะ
อะไรไม่ได้
เนี่ย กดดูแล้วเนี่ย เนี่ยแท่น พอได้ละ จบเนี่ยนักเรียนด้วย อืมได้แล้ว
ตัดคลิปแป๊บ ดีแล้ว
ไปตอนไหนเนี่ยตอน ตะวันแดงตอนไหน
เดี๋ยวก็ออกแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวออกไปแล้ว
รอเราพี่หน่อยใช่ไหมอ๋อรอเราพี่ใหญ่ กลับมาตีสองตีสามเหรอวะไป
ประมาณนั้นแหละ
ไปต่อยคือก่อนแหละพี่หน่อยนะ
โอ้ไม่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 แค่นั้นจบพอ
อืม
แต่ว่าเขาเลี้ยงลูกค้าไว้ไงถ้าเป็นที่อื่นคิดค่าเปิดถูกไว้
นะ
แต่กับพี่หน่อยเขาไม่คิด
พี่หน่อยไม่คิดหรอก
ไม่คิดอะไรเลยทุกอย่าง
อืม
ลดลดเปอร์เซ็นต์อีกต่างหาก
<laughs>
ไม่คิดค่าเปิดไม่คิดอะไร
อืม ตีดิพี่หน่อยอ่ะ ผมเคยไปแกเลยพี่หน่อย
นี่ก็ มีประตูนรกแล้วประตูนรกได้ นี่ประตูนรกมัน ตรงนี้มีอะไรบ้าง ขวานก็มีอยู่ เท่ กดผิด ได้ ได้ของเด็กแล้ว
นี่แทนยังชัดเลยนี่
เออชัด
เป็นแนวชัดนะ
อืม
ค่าค่าแบบจานดาวเทียมสีดำอ่ะแม่งไม่ได้เรื่องติดขัดบ่อยแม่งดูหนังอะไรก็ไม่ได้เลย
อืม เออ
ตัวนี้ชัดนะจริง อันนี้มันใช่ของ สามจี ไง ใช่ไหม
อืมเออเครื่องกูใช้ สี่จี
อันนี้มันสาม
ประมาณ สามจี กาก
กากไงมันชัดมดอ่ะไม่ต้องกากเลยชัดมดอ่ะ
<laughs> อืมอืมอืมมันไม่ได้เกี่ยวความช้าแต่มันเกี่ยวความเร็ว
อืม
เฮ้ย creeper มันอยู่ในกระท่อม เอาจบกูต้องหาแน่นอน อยู่ตรงรางม้าด้วยทางว่าอืม อืมเข้าไปได้ยังไงวะ ทางอีก เออมันเข้าไปได้ไง
วัน
อืม แต่ทำใหม่เปลืองสักหายเลย เปลืองของหายเลยต่างแล้ว มันจะมาเพิ่ม แต่ก็สนุกก็หนุก อยากขี่ม้า พาร์ทหน้าตกปลาดีกว่า ดูมันจะน่าเบื่อ เก็บไผ่ น่าไปเลย
ช่องเก้ามันมีสองช่อง
ช่องเก้ามีสองช่องนะ
เนี่ย
อะไรสองช่อง บ้าเลย
อืม
เออ
ต้นเก้า
ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอ part หน้า ก็ขอให้สนุกกับการรับชมคลิปนี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ผม จาก TanNer สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายยาฮู แต่เจ๊เอ้ย รบกวนทุกทีดิ